สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับ map All Star นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวอัปเดตใหม่ 2 ตัวนะครับ ในเรื่องนานาซึโนะไทไซนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเมลิโอดัส5ดาวกับเอสคานอร์4ดาวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูอัปเดตใหม่ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเข้า Discord สักครู่นึงนะครับ แล้วก็มีโค้ดใหม่มาด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นหน้าตาของโค้ดใหม่นะครับ Like Part U The List นะครับ 150 เพชรนะครับ มีตัวอัปเดตใหม่มานะครับ แล้วก็มีด่านใหม่เป็น Soul Eater นะครับ ตัวอัปเดตใหม่มีเรดัส5ดาว แล้วก็มากะ5ดาว แล้วก็โจทาโร่6ดาวนะครับ แล้วก็เดดเดอะคิดไม่แน่ใจว่าคือตัวอะไรนะครับ แล้วก็เอสคานอ4ดาวกับ5ดาวนะครับ แล้วก็โรบินนะครับ โคโลซอลไททันก็ไททัน60 เมตรครับ แล้วก็ทั้งในเรื่องดราก้อนบอลครับ ไม่แน่ใจว่าเรื่องในดราก้อนบอลเรื่องอะไรครับ แล้วก็เป็นการการันตีด้วยนะครับ มีการันตีนะครับ ส่วนที่เหลือ ไม่แน่ใจว่าเขาเขียนว่าอะไรนะครับ แล้วก็เป็น map มี Soul Eater map เป็นแบบ Infinity Mode ครับ แล้วก็โบลี่5ดาว ถูกโดน buff ด้วยนะครับ น่าจะโดน buff นะครับ แล้วก็ฮอกนะครับ จินเบนะครับ ตัวที่ถูก buff น่าจะ3ตัวนี้นะครับโบลี่ฮอกแล้วก็จินเบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าเกมครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะใส่โค้ดให้ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ ได้150เพชรนะครับ ผมจะทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า ของตัวใหม่ของผมนะครับ ว่า damage มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่มันจะมีโหมดการันตีมาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ0/60นะครับ สุ่มประมาณ เดี๋ยวผมคูณก่อนนะครับ สุ่มประมาณ 2,700 เพชรนะครับ เป็นการการันตีนะครับ เขาจะบอกไว้ตรงซ้ายบนนะครับ แล้วก็ด่านใหม่มาด้วยนะครับ แต่ผมให้ทุกคนดูด่านใหม่นะครับ ใครที่ลงผ่านด่านไปทุกด่านแล้วก็ลงด่านใหม่ด้วยนะครับ ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ด่าน Soul Eater นะครับ นี่นะครับ ผมไม่ได้เล่น story นะครับ เล่นแต่ Infinity นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด่านใหม่ของ Infinity กันเลยนะครับ เป็น Infinity Mode นะครับ แล้วก็มันมีตัว6ดาวมา เดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้ลองใช้เมโลดัสกับเอสคานอเลยนะครับ น่าจะนี่นะครับ Soul Eater นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในด่านกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมตัดไปที่เกมกันเลยนะครับ แล้วมันก็มีเลือกโหมดด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งรู้นะครับ อันนี้ มีโหมด normal กับ extreme นะครับ extreme น่าจะเป็นโหมดยากนะครับ ผมจะเลือกระดับ normal ก่อนนะครับ จะได้มารีวิวให้ทุกคนดูง่ายๆนะครับ แล้วก็จะบอกวิด้วยนะครับ ว่าเกมจะเริ่มตอนไหนนะครับ พวก monster ก็จะเดินมาทางนี้นะครับ เดินซิกแซกมานะครับ เดี๋ยวผมจะวางเมลีโอดัสตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูข้อดีและข้อเสียมันครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 95 นะครับ ระยะ 15 โจมตี 5 วินะครับ แล้วก็0ระยะลบ0วิบวก 70 damage นะครับ แล้วก็ถ้าไม่เป็นท่า enchant นะครับ ไม่รู้ว่าคือท่าอะไรนะครับ เดี๋ยวรอบอทมันเข้ามานะครับ ผมจะตัดไปตอนที่ผมอัปเกรดได้แล้วนะครับ ผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับว่าท่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูท่าของมันก่อนครับ ไม่เห็นท่ามันผมปรับไม่ทันนะครับ งั้นก็ปล่อยตัวนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอพวกตัวที่เหลือเดินมาถึงนะครับ แล้วก็มาดู skill ของมันกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า skill อัปเกรดขั้นแรกของมันคืออะไรนะครับขั้นศูนย์ของมันครับ เป็นเม็ดลำดำแล้วก็ปล่อยออกไปนะครับ ไอตัวพวกนี้ก็หลุดไปอีกแล้วนะครับ ผมจะอัพขั้นที่1ของมันนะครับ ใช้เงิน400 บาทนะครับ ผมจะกดอัพไปเลยนะครับ บวก70 damage แล้วก็บวกท่าใหม่นะครับ ตอนนี้ damage 165นะครับ ทุกอย่างเท่าเดิมหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูท่าใหม่ ท่า enchant ของมันนะครับ ขั้นที่2บวก9ระยะ บวก100 damage นะครับ เป็นการปล่อยลูกดำๆออกไปเหมือนเดิมนะครับ ผมจะกดอัพขั้นที่2ไปเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่วงเริ่มกว้าง วงเริ่มขยายแล้วนะครับ แบบนี้ก็ map เป็น map ที่ยาวอยู่นะครับ ใครที่ชอบลง map ยาวๆเพื่อจะต้องการ damage หรือว่าต้องการให้ wave มันไปได้สูงๆนะครับ เราก็มาเล่นแบบนี้กันได้นะครับ ผมจะขั้นอัพขั้นที่3ครับ บวก1ระยะ บวก150 damage บวกท่าใหม่เป็นท่า off นะครับ ผมจะกดอัพไปเลยนะครับ ใช้เงินเมื่อกี้600 บาทนะครับ damage 415 damage 415นะครับ แล้วก็ระยะ25เป็นลูกดำๆเหมือนเดิมนะครับ แต่มันจะลงมาจากฟ้าแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ เหมือนบอลกิงกิครับ ผมจะอัพขั้นที่4เลยนะครับ skill ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ขั้นที่5นะครับ บวก0ระยะ ลบ0วิ บวก900 damage แล้วก็บวกท่าใหม่เป็นท่า demon นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ท่าใหม่มาแล้วนะครับ พอเสร็จก็ไปดูเอสคานอร์เลยนะครับ ใช้เงิน 1,100 นะครับ ผมจะกด up ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เปลี่ยน skill นะครับ เดี๋ยวมาดู skill กันนะครับ เป็นการเรียกดาบใหญ่ออกมา ดาบยักษ์เลยนะครับ ดาบบักเอฟนะครับ นี่นะครับ ดาบสีดำๆนะครับ ผมก็ไม่ค่อยดูเรื่องนี้ก็ไม่รู้ชื่อท่ามันนะครับ ดูแค่ภาค1กับภาค2นะครับ นี่นะครับ skill ของมันครับ คล้ายๆเกนะครับ ไอ้ขอบข้างๆมันครับ นี่นะครับ เหมือนเกเลยนะครับ เกในเรื่องของ Fairy Tail นะครับ ใช้เงิน 1,900 ลบ0วิ เอ้ย 0.3 วิ บวก0ระยะนะครับ แล้วก็บวก 1,250 damage นะครับ เดี๋ยวผมจะกด up ขั้นที่6เลยนะครับ เดี๋ยวรอให้เงินขึ้นก่อนนะครับ ผมจะกด up ขั้นที่6ไปเลยนะครับ ตอนนี้ damage มหาศาลมากเลยนะครับ damage 2,865 นะครับ เดี๋ยวผมจะ buff ให้ทุกคนดูนะครับ แต่ผมขอรีวิวเอสคานอให้ทุกคนดูก่อนครับ แล้วก็ เฮ้ย ทำไม damage มัน0ระยะ0บวก0ระยะ ลบ0วิบวก100 damage เอ้ย บวก0 damage ครับ ผมจะกด up ไปเลยนะครับ อ๋อ ทุกคนครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวให้ตังค์นะครับ มันมีตังค์ให้120ต่อ wave ด้วยนะครับ คล้ายๆบูม่าเลยกับตัวนี้ ผมจะกด up ขั้นที่2นะครับ บวก Salesman Barrel คืออะไรครับ ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไร เดี๋ยวผมขอกด up ไปก่อนครับ มีถังเบียร์เพิ่มมาอันหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกเงินมาประมาณ160กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะรอกดอัปเดตขั้นที่3เอ้ย อัปเกรดขั้น3ครับ ตัวมันหลุดไปเยอะแล้ว แต่ผมจะ buff เออร์วินให้ทุกคนดูด้วยนะครับ ว่า skill ของพวกมันเป็นยังไงนะครับ ไอ2ตัวนี้นะครับ แต่ไอตัวนี้มันเป็นตัวเงินไม่น่ามี damage นะครับ จะ up ขั้น3แล้วนะครับ มีทั้งหมด4ขั้นนะครับ ผมจะ up ขั้นที่3เลยนะครับ ตอนนี้บวกเงิน685นะครับ แล้วก็บวกท่าใหม่ด้วยนะครับ เป็นไม่ใช่ท่าใหม่เขาเรียกว่า เป็นลูกเล่นใหม่ของมันนะครับ Salesman Wagon ถังเบียร์จะเพิ่มมา3อันนะครับ จาก1อัน เดี๋ยวไปรอตอนที่ ผมอัปเกรดได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมอัปเกรดขั้นที่3ของมันได้แล้วนะครับ ผมจะกดอัพไปเลยนะครับ ปุ๊บ ตอนนี้เงิน 1,585 นะครับ มันน่าจะใช้เงินน้อยกว่าบูมานะครับ หรือว่าใช้เยอะกว่า เดี๋ยวค่อยไปดูใหม่นะครับ เดี๋ยวผมค่อยไป ไล่ดูใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกกันใหม่ เดี๋ยวผมจะไล่ลงอัปเดตทีละตัวนะครับ เพราะว่าผมอาจจะเก็บพวกตัวอัปเดตไม่ทันนะครับ แล้วก็อาจจะไม่เหมือนพวกพี่คนอื่นเขานะครับ ที่เขา เก็บตัวกันไว้แล้วก็รีวิวตัวอัปเดตใหม่ทั้งหมดอะไรประมาณนั้นครับ อาจจะไม่เหมือนยูทูบเบอร์พวกนั้นครับ ตอนนี้มีตัวแอร์มาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นท่า ของมันนะครับ ท่ามิเลดัส โจมตี 4.7 วินะครับ ระยะ 25 damage 2,815 นะครับ ตัวนี้มันมีข้อดี ผมว่าข้อดีของมันคือ damage เยอะนะครับ แล้วก็ มันใช้เงินแค่ไม่ถึงหมื่นครับ ถ้าจะไม่ถึงครับ แต่ มันมีข้อเสียตรงที่ระยะของมันครับ ระยะมันสั้นมากนะครับ ถ้ามันยาวกว่านี้ทุกคนก็คนในคนเล่นที่เล่น All Star ก็คงใช้กันนะครับ แต่มันเหมือนมันเป็นตัวผ่าน Infinity นะครับ story ไม่แน่ใจว่ามันผ่านได้หรือเปล่านะครับ มันเหมาะกับกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตัดไปที่หน้าเกมกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ตัดมาที่หน้าเกมแล้วนะครับ ก็2ตัวนี้ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ คนส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ เอสคานอแทนบูมานะครับ เอ้ย ใช้บูมาแทนเอสคานอนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะยัดเวลบูมาให้ตันไปเลยนะครับ เพื่อว่าเป็นการเก็บเพชร ไปด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์แล้วก็ใช้ตัวหุ่นยนต์ตีนะครับ ส่วนเมเลดัสก็มีข้อเสียเรื่องวงนะครับ แต่เรื่องดีก็น่าจะเป็นที่ damage มันนะครับ damage มันเยอะมากๆนะครับ 2,000 ขึ้นเลยนะครับ มากกว่าอิชิโกะนะครับ แต่อิชิโกะน่าจะดีกว่าเรื่องวงนะ เพราะว่าวงมันเป็น AOE รอบวงนะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ